ทำไมผสมสีเข้มแล้วมันหม่นล่ะเนี่ย วันนี้เรามาดูกันว่าการผสมสีให้เข้มขึ้นมีวิธีไหนบ้าง โดยไม่ใช้สีดำ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูวงล้อสีกันก่อน นอกจากสีดำก็มีสีคู่ตรงข้ามนี่แหละที่ทำให้สีนั้นเข้มขึ้น อย่างเช่นสีม่วง ผสมกับสีเหลือง ก็จะได้สีม่วงที่เข้มขึ้น หรือเรียกง่ายๆว่าวิธีการเบรกสีนั่นเอง
และสามารถย้อนไปดูวิธีการผสมวงจรสีแบบเต็มๆ กดที่มุมขวามือได้เลยนะ แต่ตอนนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อน การเบรกสีก็คือการนำสีคู่ตรงข้ามเข้ามาผสมกันในอัตราส่วนก็คือสีหลัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีคู่ตรงข้าม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อผสมกันก็จะได้สีที่เข้มขึ้นนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบเมื่อเราใช้สีดำในงาน ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีก็จะทำให้งานของเราเข้มเกินไปไร้มิติได้เลย
เราสามารถเพิ่มความเข้มด้วยการค่อยๆเติมสีคู่ตรงข้ามลงไปได้เลย และเวลาที่เราไล่สีก็สามารถค่อยๆเติมคู่สีตรงข้าม ไล่สีไปเรื่อยๆ ทีละ step แบบนี้ได้เลย
และเทคนิคนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้กับสีชนิดอื่นๆได้ ไม่เฉพาะกับแค่สีน้ำเพียงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสีโปสเตอร์ รวมถึงสีไม้ด้วยนั่นเอง
ข้อดีของการผสมสีด้วยคู่ตรงข้ามก็คือ ภาพรวมของงานก็จะไม่มีสีที่โดดออกมา ก็จะมีสีที่ออกไปในทางเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นการคุมโทนสีแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ รู้แบบนี้แล้วต่อไปก็แทบจะไม่ต้องง้อสีดำในการทำเงาหรือเพิ่มน้ำหนักของภาพแล้วล่ะ วันนี้ก็มาแชร์ทริคเพียงเท่านี้ ไปก่อนละบาย